ดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะเอาข้อดีของการเป็นพยาบาลมาพูดถึงกันค่ะ การเป็นพยาบาลนะคะเพื่อนๆเราเราก็รู้ๆอยู่นะคะว่ามันมีข้อดีและก็ทั้งข้อเสีย แต่วันนี้เอาข้อดีมาพูดกันนะคะ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงค่ะเพื่อนๆ อาชีพพยาบาลนะคะ แล้วแล้วเพราะว่าอาชีพนี้หางานง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วเพราะว่าอาอาชีพนี้คือหางานง่าย เพราะว่าคนเราทุกวันนี้อายุยืนมากขึ้นนะคะ แล้วก็การรักษาพยาบาลหรือว่าเทคโนโลยีในการรักษานี่มันก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ เพื่อนๆ เลยทำให้คนคนผู้ป่วยเราหรือว่าคนอย่างพวกเราเราเนี่ยอายุยืนมากขึ้นอ่าแล้วก็อันข้อสองนะคะเพื่อนๆ การรักแอการเรียนที่นี่ก็คือหลักสูตรแค่สามปีค่ะ หลักสูตรพยาบาลที่นี่นะคะ ก็เรียนสามปี แล้วก็มันเป็นหลักสูตรที่สั้นค่ะ บางครั้งก็มันเร็ว มันสามปีนี่เรียนแล้วลืมไปเลยนะคะ พอพออีกทีหนึ่งโอ้จบแล้วรับปริญญาแล้วนะคะเพื่อนๆ มันมันก็เร็วแล้วก็ทำแอการทำงานก็มีคุณภาพ การเรียนก็ระยะสั้นแล้วก็มั่นคงค่ะ ข้อสี่ข้อสามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เงินเดือนค่ะเพื่อนๆ เงินเดือนพยาบาลที่นี่เดี๋ยวนี้ของสวีเดนนะคะ มันก็มันก็สูงขึ้นกว่าสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าความที่เขาต้องการแรงงานมากขึ้น การเงินเดือนพยาบาลก็เลยก็ก็เลยก็เลยสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าแล้วแล้วแล้วพยาบาลนี่ประท้วง เพราะว่าเขางานเขาหนัก แล้วเขาได้เงินต่ำทีนี้เขาประท้วงเขาก็เลยทำให้เงินเดือนเขาอัพสูงขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็อันนี้เงินเดือนนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ชั่วโมงการทำงานก็มีความยืดหยุ่นครับ พยาบาลก็รู้ๆนะคะเพื่อนๆ เราทำงานเป็นกะ หรือว่ามันก็เหมือนพยาบาลนี่ต้องต้องต้องทำงานเปลี่ยนกะกัน แล้วพยาบาลต้องมียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ เราก็เลือกตารางตารางทำงานได้ค่ะเพื่อนของสวีเดนนะคะ เราก็เราก็สามารถวางแผน แล้วก็เข้าไปเลือกว่าเราอยากทำงานกะไหน กะเช้ากะบ่าย หรือว่ากะกลางคืน หรือเสาร์อาทิตย์ทำนองนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วข้อห้านะคะเพื่อนๆ สถานที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็ก็รู้ๆกันนะคะเพื่อนๆ สถานที่ทำงาน โรงพยาบาลมิก็มีหลายแผนก ถ้าเราเบื่อแผนกหนึ่งเราก็เลือกไปอีกแผนกหนึ่ง อย่างเช่นพี่ Somwang นะคะ เคยทำงานแผนกอ่า stroke คือทำงานเกี่ยวกับคนเส้นเลือดตีบตันในหัวสมองหรือว่าคนเส้นเลือดแตก พี่พี่ Somwang ทำได้สองปี เราก็เลย ไปสมัคร เป็นเอ่อสมัครเอ่อ เป็นพยาบาลฟอกไตค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นพยาบาลฟอกไต ก็ ถึงถ้าเราเบื่อตรงตรงที่เป็นพยาบาลฟอกไตแล้วก็ไปแผนกหัวใจหรือว่า ก็ก็เปลี่ยนแผนกได้อันนี้มีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าที่ทำงานของคนอื่นๆที่ไม่ใช่พยาบาลนะคะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนอย่างเราได้ค่ะเราก็เปลี่ยนได้ถ้าเขาเปลี่ยนก็คือเขาก็ต้องออกไปเลยแต่พยาบาลนี่คือ เปลี่ยนแผนกงานได้ค่ะอันนี้คือข้อดีของการเป็นพยาบาลนะคะสถานที่ทำงานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ข้อหกนะคะเพื่อนๆเราก็ เอามาพูดถึงในการเรียนต่อนะคะเพื่อนๆเรียนเฉพาะทางได้ค่ะ แล้ว เราสามารถเรียนเฉพาะทางอย่างเช่นพยาบาลผ่าตัด พยาบาลวิสัญวิสัญญีพยาบาลหรือว่าพยาบาลประจำอำเภอ หรือว่าพยาบาลห้องฉุกเฉินก็ได้ค่ะเราก็เรียนต่อได้ เราเอ่อที่ที่โรงพยาบาลของพี่นี่มีมีทุนให้เรียนนะคะคือ เขาอยากให้เราเรียนต่อมากเลยค่ะเพราะว่ามันขาดแคลนมากเลยค่ะพยาบาลเฉพาะทางนะคะ เขาก็พยายาม เข้ามาทาบทามเพราะว่าพี่เคยสมัครไปเนี่ยของพยาบาลผ่าตัด แล้วก็พยาบาลประจำอำเภอก็ติดของมหาลัย อันดับหนึ่งของสวีเดนนะคะที่ที่ที่เมืองหลวงอะค่ะแต่พี่ก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่า มันก็ มันก็หนักนะคะ แต่ก็ไม่ไม่พูดถึงตรงนั้นนะคะเอาเราเอามาพูดถึงตรงข้อดีของเป็นพยาบาลนะคะ อันนี้ก็ข้อเจ็ดนะคะข้อเจ็ดก็เป็นอาชีพที่ที่ทรงเกียรตินะคะ คือเป็นอาชีพที่มีเกียรติก็ว่างั้นว่างั้นเถอะค่ะ อาชีพพยาบาล เพราะว่าคนไข้เขาจะมี ถ้าเขาได้รับการรักษาจากเรานี่เขาก็จะ รู้สึกขอบคุณเรามากเลยค่ะอาชีพเรานี่ทรงเกียรตินะคะเพื่อนๆ คือเราได้ทำบุญในการทำงานแล้วก็เราก็ได้ผลเงินตอบแทนด้วยค่ะเพื่อนๆถ้าใคร เป็นพยาบาลก็จงภูมิใจไว้เถอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ Somwang ก็ภูมิใจที่ได้เป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ข้อแปดก็มีอย่างเช่นว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ท้าทายค่ะเพื่อนๆเพราะ วันทั้งวันเราไม่มีการนั่งเซ็งค่ะเพราะว่า อาชีพพยาบาลนะคะก็รู้ๆอยู่ มันมีงานตลอดเวลาค่ะแล้วก็มี เคสที่เข้ามาแตกต่างกันไป แต่ มันก็มันก็ทำให้น่าสนุกและมันก็เป็นอาชีพที่ท้าทายค่ะเพื่อนๆแล้วก็อันที่เก้าก็คือผลประโยชน์ของการจ้างงานค่ะ นายจ้างนี่คือเขา การการเป็นพยาบาลนะคะมีความเพราะว่าอาชีพเป็นอาชีพพยาบาลนี่มี เป็นแรงงานที่มีความต้องการสูงมากเราสามารถ เริ่มต้นเงินเดือนได้สูงค่ะเพื่อนๆที่สวีเดนก็เขาก็จะจัด ขั้นที่น่าพอใจเหมือนกันนะคะแล้วก็ นายจ้างก็จะจะให้โอกาสเราว่าเราจะเลือกตารางงานยังไงเขาให้โอกาสเราเขาบอกเขาอยากให้เราเข้าไปร่วมงานกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาก็จะหาข้อดีของแผนกเขามาว่าจ้างเราแล้วก็ตารางงานให้นะคะเพื่อนๆ ให้เหมาะสมกับครอบครัวเราอย่างเช่นเรามี ลูก เล็กๆแล้วก็ เราก็อยากทำงานเป็นเข้ากะเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนบางบางพยาบาลคนอื่นเขาก็อยากทำกะดึกอย่างเดียวอย่างนี้เขาก็ได้กะดึกไป บางคนเขาอยากทำกะบ่ายเขาก็อาจจะได้ทำกะบ่ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะอย่างของพี่ Somwang นี่ทำกะเช้าอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆเป็นพยาบาลฟอกไตทำแต่กะเช้านะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเอามาเล่าให้ฟัง เก้าข้อนะคะเพื่อนๆแล้วครั้งหน้าพี่ Somwang จะเอา อ่าเรื่องเงินเดือนของพยาบาลที่สวีเดนมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ กดไลค์กด Subscribe ให้พี่นะคะขอบคุณมากค่ะที่กดติดตามพี่ Somwang ค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ